ปปช.ตีตกคำร้องกล่าวหาอิ๊งค์ ตั้งพิชิตดำรงตำแหน่งทางการเมืองมิชอบ นายสุรพงษ์ อินทรถาวร รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในฐานะรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีมีการกล่าวหานางสาวแพทองธารชินวัตร เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้กระทำในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้ความเห็นชอบหรือละเว้นการพิจารณาให้ความเห็นชอบในการคัดเลือกนายพิชิต ชื่นบาน ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งบุคคลดังกล่าวเคยต้องคำสั่งศาลฎีกาว่าได้กระทำผิดกฎหมาย อันเป็นการกระทำที่เข้าข่ายไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงว่า คณะกรรมการ ปปช.พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ถือเป็นพฤติการที่ต้องกระทำในขณะดำรงตำแหน่งทางการเมือง อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบข้อเท็จจริง ปรากฏพฤติการว่าการกระทำดังกล่าวของนางสาวแพทองธาร เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในขณะที่ยังไม่ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กรณีจึงมิใช่เป็นการกล่าวหาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม อย่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 28 วงเล็บ 1 ที่ประชุมจึงมีมติไม่รับคำกล่าวหาไว้พิจารณา